ห่วงผ้ากับ ห่วงผ้ากับหมอนอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวซุกเดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเข้าอยู่นั่นเอาเอา ห่วงโอ้ยตาย ห่วงหมด เอาเอา โยนอะไรเนี่ยลูกทำทำไมยังไม่โยนครับ